สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน
ระวังเข้าแอดมินน้อยบอก
เฟมิลี่
บ่าวนุลูกโป่งเอามาเพิ่มด้วย นอนโอ้ยนอนโพดนอนโพดอ่ะ
อ่ะโอเคค่ะ อนุมัตินะบอกป้าแตนแล้วนะ ขอบคุณทุกท่านมากเลยค่ะ นะคะ
ร้อยห่างๆร้อยห่าง
ดูรองเท้าพ่อเปานะคะ สวัสดี 999 นะคะ
ตาดำคุ้มตาแดงมาก
พี่คิมมี่ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณแอดมิน พี่คิมมี่แอดมินทานตะวันนะคะ
เหลือมาตีอ่ะ
ที่กระโดดมาช่องนะคะ ก็ปักหมุดสินค้าให้นะคะ
เดี๋ยวมาเลย
ขอบคุณมากๆ ขอบคุณคุณสุพินนะคะพี่เปิ้ลนะคะ ขอบคุณมากๆเลย คุณประเสริฐ คุณยวนยาเลนะคะ ดันยันยอดไลค์ให้ช่องมนโอมด้วยนะคะ แล้วก็ช่องแอนแฟมิลี่ด้วยนะคะ คุณอภัยสวัสดีค่ะนะคะอ่ะตอนนี้แอดมินก็เริ่มทยอยมาแล้วนะคะ ตั้งแต่โดนนะคะ ป้าแตนนะคะ จับไมค์3รอบประกาศนะคะแอดมินนะคะแอดมินก็มาถึงแล้วนะคะ แม่โรแมนติกก้อยมอบสติกเกอร์ให้กับช่องมนโอมโอ้โห ขอบพระคุณมากเลยโทษค่ะแม่ขอบคุณมากเลยค่ะนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณแม่โรแมนติกก้อยนะ คุณแม่ก็เขาเรียกว่าร่วมน้ำแข็งใสมาด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะค่ะ
ต้องใช้เล่นเกมด้วยโต๊ะ เกมปีนี้ต้องใช้โต๊ะเยอะ
เราจะ เอ๊ะอันนี้เราเอาออกเนาะ
เดี๋ยวค่อย ทอดแล้วก็ตัดทอดแล้วก็ตัด
ฝนก็โปรยๆเหมือนเดิมนะคะ พี่น้องฝนโปรยๆค่ะ นะ ท้องฟ้าเปิดแล้วนะคะจากพี่จำนงขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวแอดมินส่งสินค้ามา เดี๋ยวปักหมุดก่อนโอเคปักหมุดช่องมนโอมเรียบร้อยนะคะจ้ะ บอกน้องน้ำมนต์มาแจกขนมด้วยนะจ๊ะป้าแตน อ๋อจ้ะเดี๋ยวบอกป้าแตนแล้วนะคะ บอกป้าแตนแล้ว เทวดาขอรดน้ำมนต์ให้นะคะ มีแต่เรื่องดีๆ ขอบคุณค่ะ คุณอุบลนะคะ คุณบุญญาภา สวัสดีค่ะ สินค้าโปรโมชั่นดีๆนะคะ วันนี้เนาะค่ะค่ะ คือของแจกเยอะมากเลยนะคะ วันนี้นะคะ ของแจกเยอะเยอะมากเลยนะคะ ดีใจกับเด็กๆ เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงดาด้ามาแล้วค่ะ
เอาฟันน้ำนมออกด้วย
เอาฟันน้ำนมออกด้วย
อ๋อฟันน้ำนมหลุด
เอามาธรรมดาทำไม่ได้จะได้ที่หนึ่ง
โอ้ นี่ใครทำผมให้เธอคะ
นี่นะคะ ค่ะ
ใครทำผมให้เธอตัวเอง
อ๋อทำเองค่ะ
โอ้เหรอ
ตอนแร
เดี๋ยวเดี๋ยว
กว่าจะ
เดี๋ยว โอ้โห
ไม่
วันนี้
ถ้าใส่แบบนี้แล้วคุณครูเขาจะให้เข้าไหมคะ
วันนี้ วันนี้ป้าแตนบอกว่าคอนเซปต์ของยูทูบเบอร์คือแต่งชุดนักเรียนนะคะ
ให้เข้างานไหม
ไปแต่งด้วยค่ะ ค่ะนะคะ
เนี่ย
ยายนี่
ถ้าใส่แบบนี้แล้ว
ก็
ไม่เราโตเป็นสาวแล้ว
นี่เดี๋ยว
ถ้าใส่
เราจบ
เดี๋ยว
แบบนี้แล้วคุณครู
แล้ว
เดี๋ยว
จะให้
ดูนี่เธอเด็กหญิงดาดา
เข้าห้องไหมคะ คะ
น่ารักดี
วันนี้เธอมาสายนะ รู้ไหมอ่ะคุณครูมาแต่เช้าเลย
อ๋อ ไม่คุณแม่ให้เอากระบอกมาขายด้วยไงก็เลย
อืม อ่ะ
มันก็เลยสายนะคะ คุณแม่ให้เอากระบอกมาขายด้วยผ่าเมื่อคืน
เออผ่ามัดคืนอุ้ยนี่เธอน้ำลายกระเด็นติดหน้าเราเลยนะโอ้แป้งหลุดเลยอ่ะ
เออ อุ้ยขอโทษค่ะ เดี๋ยวเช็ดให้เช็ด
เออเออโอ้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 ยอุ้ยอุ้ยนี่ทำไมน้องหมูเธอสวยจังแม่เธอซื้อให้เธอเหรออุ้ยอุ้ย
เอา ทำไมเด็กหญิงดาด้าไม่แต่งหน้าวันนี้
หัวหน้าชั้นมาแล้วหัวหน้าชั้นมา
ฮะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านหัวหน้า
รายงานตัวรายงานตัว
เนี่ยหัวหน้าคนเนี้ยมาช้าเขาทำความสะอาดห้อง
รายงานตัว
โอ้
เรียบร้อยแล้วเพิ่งมาเนี่ยทำไง
ดาด้านี่ไง
ไม่เป็นไร
ดี
เดี๋ยวทำงานต่อเดี๋ยวทำงานต่อนะคะ
อันนี้ขี้ฟ้องอันนี้ขี้ฟ้องขี้ฟ้อง
สวัสดีค่ะท่านผอ
อุ้ยท่านผอ อุ้ยผอ
หาเดี๋ยว
เอาของแม่นั้นบอก
ต้องหากระดาษแปะตรงนั้นก่อนนะ
เฮ้ยมาแล้วเปรี้ยวมาแล้ว
แปะนะเทปใส่แปะไว้ก็ได้
แอดมินเจ้ามาแล้ว
อ่ะ
มาอะไรมาแล้ว
อ่ะ โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห
สาวมอต้น
เด็กสาวมอต้นวันนั้น
เดี๋ยวขี่กันมาก่อนดิ ขี่กันมาก่อน มาสาวมอต้นจะไปทางไหน
ขี่มาก่อนขี่มาก่อน โอ้แอดมินมาแล้วแต่งชุดสวยมาก
ได้ได้ครับไป
เอ
มันอันนี้มันเด็กหรือเปล่ามันเน็กไทมันมีเด็กไม่ใช่เด็กหรือเปล่าเนี่ย
อ
โอ้อันนี้ก็สาวมอเหมือนกัน
เอ๊ะอันนี้สาวอะไรนี่อันนี้สาวโอ้โห
สาวยุคใหม่
เอ้ย
มันตื่นสายว่าแล้วทำไมแต่งหน้าอยู่
เดี๋ยว เดี๋ยว ใจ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 ละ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 ลาย
ฮะ
อุ้ยใจละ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 ลายเลยนะ
เอาโรงเรียนผู้ดี
เอา
โอ้ยโรงเรียนผู้ดี
ตะกร้าไปเก็บเห็ดบ่
อุ้ย นี่เธอ
อะไรมันจะเป็นสไตล์มีทุกคน
นี่เธอมาฉายนะ
โอ้
เธอมาฉายนะเนี่ย
โอ้โห
ครูใหญ่หาตั้งแต่เช้าแหละ
มันแต่งหน้าอยู่มันเลยออกมาช้า
เด็กขี้ฟ้องอยู่ข้างหลัง
แต่งได้
ไปเธอไป
ไปโรงเรียนนะ
อีกนะ
เราจะไปอาบน้ำแต่งตัวบ้างเรา
จ้าให้ป้าเต็มนักเรียนมา
เดี๋ยว เอาไปเก็บที่โรงพยาบาลมัน
ฮะ ดาด้า
ก็บอกเอาไปเก็บที่โรงพยาบาล
ไอ้เปรี้ยวว่าไปเก็บที่โรงพยาบาลหน่อยว่างั้นดาด้า อ๋อ เอากินยาแล้วก่อนมาค่ะกินยาแล้วก่อนมา
ไปยืน ตรงนู้นไปยืนตรงนู้นเออ เออ
ก่อนมานะคะเมื่อวานนี้ไปหาหมออยู่ค่ะ ไอ้เดี๋ยวหาไอ้เปรี้ยวหาเทปแปะชื่อให้แกหน่อย
ใช่ใช่แปะบัง
แปะโรงเรียนตอนนี้อาจารย์เต็มตัวแล้วนะ
อุ้ยถอดมันแล้ว ป้าถอดมันแล้ว
หาเดี๋ยวยิ้มสิยิ้มสิ
เยิ้มเยิ้มเยิ้ม
โอ้โห
เยิ้ม ได้เยิ้ม
เออ
อันนี้แหละ
ครั้งแรกในรอบปีที่ดาด้ากล้าถอดฟันปลอมนะฮะ
โอ้ยสีสันจริงๆเลยโอ้ย
เดี๋ยวค่อยจะไปเตรียมตัวก่อนไอ้เปรี้ยวเดี๋ยวมาดูไลฟ์สดป้าเลยนะ
เออ อ่ะเดี๋ยว ยังไม่ถึงเลยจงเดี๋ยวดู
ยังไม่ถึง เดี๋ยวไลฟ์ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมาดูให้หน่อย
เดี๋ยวดูให้ป้าก่อนเดี๋ยวป้าไปแต่งตัว
พี่แอนก็ได้
จ้าจ้า เยี่ยวแตก
หากล้องป้ามา
ป้าได้มาหัวเราะจนเยี่ยวแตก
ใช่ใส่เป็นเพิดมาอยู่เนี่ย
โอ้ใส่เปปเปอร์จริงเลยพี่น้องขำจนท้องแข็งเลยพี่น้องวันนี้
คุณเมรีนะฮะสวัสดีครับผมพี่สายใยจันท
ก็บอกว่าอะไรนะเอาเด็กหญิงดาดาไปเก็บที่ไหนนะโรงพยาบาล
ABB นะฮะ
โรงพยาบาล
อย่าตีแตกนะใส่เป็นเพิดหรือเปล่า ค่อยนี่แหละ
อ้าวจะไปใส่ฟันทำไมล่ะดาดา
โค้ชใส่แพมเพิร์สมาด้วยนะคะ
เดี๋ยวไปใส่ฟันทำไม
เออ
เออ
เมื่อกี้น่ารักแล้ว
เอาเดี๋ยวก่อนมีกันถอดก่อน
อ๋อ
แอดมินเปรี้ยวบอกว่าให้เอาเด็กหญิงดาดาไปโรงพยาบาลบ้า
ไปมาแล้ว ไปมาแล้ว สำหรับคลิปนี้นะคะ
จ้ะวันนี้เด็กๆเด็กๆนะคะ ยูทูบเบอร์นะคะที่แต่งชุด นักเรียนนะคะเราก็จะถ่ายรูป กับคุณนายสวนผักเรานะคะวันนี้เนาะนะคะค่ะ โอ้ ฝากกดไลค์ช่องแอนแฟมิลี่ด้วยเด้อนะคะ
แป๊บนึง
เสียงดาด้าหัวเราะแต่จังมาตรงนี้ที่มันจะได้เห็นลูกโป่งด้วย
ดู เดี๋ยว
เดี๋ยว FC ดู แม่ที่บ้านเขาแม่เขาไม่มีเข็มค่ะซื้อให้
เอาเสื้อฟางโลด
ดู
คือโตแล้วแต่ยังใส่ชุดเดิมค่ะเพราะว่าไม่มีตังค์ซื้อไง
เดี๋ยวขึ้นใหม่ยกใหม่ยกใหม่ยกใหม่ FC ยังไม่เห็น
หมอนมัน
ป๊าดสงสารแท้แม่ไม่มีเงินซื้อเดี๋ยว
แม่บอกว่าขายกระบอกได้ก่อน
อย่าว่าแต่ดาด้าเลยนี่ไง
ขายกระบอกได้ก่อนนะคะ
ไหนกระบอกอยู่ไหนอ่ะ
กระบอกอยู่ในตะกร้าค่ะ
อ๋อคุณแม่ให้มาขายกระบอกด้วย
คุณแม่ให้มาขายกระบอกด้วยจะได้มีตังค์
โอ้แม่บอกให้เอากระบอกมาขายด้วยจะได้มีตังค์ไปโรงเรียนโอ้เด็กหญิงดาด้าเนี่ยสู้ชีวิตจริงๆเลยนะครอบครัวเด็กหญิงดาด้านะฮะจ้ะ
ไปโรงเรียน
อ่ะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็หากระจายกันเป็นเต็มที่นะสวัสดีค่ะ